อิหยังพากันกินอิหยังสวัสดีจ้าพี่น้อง พาหลานกินข้าวกับหยังบัดนี้ หัวอีกระปู เออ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 หัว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  เอา บู๊ยตัวอีกระปูไหม มันบ่พิมพ์ ยำหมดตัวเลย
อืม
อืม อืมของหมดติบเลย ครับ อืมไอ้ก็มือว่าน
ตาขว
มือว่านเข้ม กลัวปู ในเฮียนมันหนาว
กูเป็นผู้เฮ็ดเนาะ
หืม
กูเป็นผู้ครัว
ขัวเองพร้อม
ว่านี่แม่มึง
นี่นะ
อืมมันเอาอันนี้ไปชาร์จแบต โซลาร์เซลล์ ไต่กลางคืนเด้ ได้หมดคืนพี่น้องบ่ต้องเปิดไฟยาก โซลาร์เซลล์ มันไปชาร์จแดด เอาไปชาร์จก่อน อิหยังบ่พุ่นไปนั่งให้กำลังใจพุ่น โอ้ยมังรถ อะ ฮะ จังว่าอยู่นี่ละ ใส่ไม้นำพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเมืองข้างหลัง อืม ใส่ไม้ อืม กบใส่ไม้ เหล็กบ่พอ ป๊าดมีคนแขกมาหา ไทแขกมาหาทางไกล
ได้หยังมากินนี่ล่ะ ฮะ โอ้ยบ่ได้มันนี่แม่
ไทแขกทางไกลมา บ่มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
พี่กายก็บ่มา
ระวังเหยียบน็อตเด้
พูดเอาคืนไปพุ่น
พู้น ขึ้นยูเทิร์น ไปเร็วๆบ่เห็นหน้าเป็นปี แต่ปีกายนี่ พู้น นั่นก็ได้
ไม่อยากจะบ่มาสอยดาบบ่
เป็นปีแล้ว มาแต่ปีกาย
มากินบ้านเด็กบ่
อื้อหือ
เออได้หน่อยเนาะ
มีแต่เด็กน้อยโขงเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดาว
เนี่ย
คนในบรรษาเรามีมียิ่งอยู่บ่
ขี้ฝุ่นเข้าตาเด้อ เออ ลมมันมาทางพี่พี่ดาวไปนั่งข้างใน ดึงสากเข้าไป นั่นยับเข้าไปประตู
บ่เป็นหยังดอก
ห้ามหายใจจนกว่า จะเฮ็ดแล้ว นี่เขาเอิ้นไสไหมพี่น้อง กบไสไหม ไสไหมให้มันเรียบ เหล็กบ่พอก็เอาไม้ต่อ
ยี่สิบเดือนนี่บ่ดาว
ฮะ
ยี่สิบเดือนนี่
ในที่บางแต่ มันไปทางไหนแล้ว
หือ ไปแล้วบ่
ไปกินหมูกระทะวิชาข้าวบ่ตอนนั้นแซ่บบ่
แสบอยู่
ราคาเท่าไหร่
หัวหัวละร้อยเก้าเก้า
ตอนแง่ไง
ได้
ไปแล้วไปลงหู้แล้ว
นู่น
อืมแง่
นึกว่ามันอยู่นี่
มันมาแต่อยู่หัน
ราคาร้อยแปดเก้าบ่หรือร้อยเจ็ดเก้า มันขึ้นราคาบ่ เพราะว่าตอนตอนเธอไปกินตะกี้มันร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนึงเลย มันขึ้นบ่ ไปกินอีกบ่ ไปกินอีกบ่
กินเมื่อนั้นเลยเตรียมท้องเลย
เอา
จักเจ็บท้องทั้งวินตัวนั้น
ไปกินร้านอื่น
ไม่เดือด
อย่านะ อัน
ไง มันไง ขี้ฝุ่น มันไงพุ่นเอาไปปูทั้งพุ่นไม่ปิดประตูเขาพุ่นไปทั้งฝา
กูไปอาบตะเว้นแต่
อาบแล้ว
เดี๋ยวมานั่งอยู่นี่ก็ได้
อืม
เอามานั่งอยู่นี่มันก็ควันมากคือเก่า
แม่เดี๋ยวเกิดแม่ใส่
เตยบอกแม่ติดแอร์บัดนี้ห้องนั้น
ถือลอตเตอรี่กันนี่ละ
สี่พัน
ถือลอตเตอรี่ก่อน อุ้ยไม่ขนไก่หรือขนหนูล่ะนี่ หรือขนนก
หนูเลย
เสียงรถคือแบบ
เสียงรถเขาเจ้า
เสียงความถูกป่ะ
โอ้ ย ข้ามผม
เกิดตัวเองก็ใส่
เอาไหม
เอาเอาเขาหันกล่องมาเห็นด่างนี่ อายคนเด้
บ่อาย ไปไปกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราติดตามคลิปหน้ามามึงกบใส่ใหม่ ไปก่อน
เสียไปใส่ยี่สิบบาท
กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง